แม่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับ BLACKPINK Around the World ซึ่งทาง YG เนี่ยได้ผุดโปรเจกต์ใหญ่ แล้วก็ตามรายงานสื่อเนี่ยคาดการณ์ว่าแนวโน้มกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ประกาศสุดเซอร์ไพรส์จาก BLACKPINK สำหรับโปรเจกต์ขนาดใหญ่พิเศษ แล้วก็ความกระตือรือร้นของแฟนๆทั่วโลก จากเว็บไซต์ข่าวของประเทศเกาหลีใต้ ได้รายงานว่า YG Entertainment ได้โพสต์วิดีโอทีเซอร์ที่มีชื่อว่า BLACKPINK Around the World ในบล็อกอย่างเป็นทางการไปเมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาของวันที่ 23 พฤศจิกายน เริ่มต้นด้วยภาพถ่ายจากดาวเทียมของเมืองใหญ่ๆทั่วโลก และการแสดงเวลาท้องถิ่นของเมืองต่างๆ นอกจากนี้เพลงฮิตของพวกเขาอย่าง How You Like That ก็ยังสะท้อนกับเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของ BLACKPINK ในช่วงครึ่งหลังของวิดีโอที่มีการซูมออกไปหลายเมืองพร้อมกับการวางมงกุฎสีชมพูบนพื้นโลก ให้ความหมายว่าโครงการนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อสถานะของ BLACKPINK ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก เนื่องจากวิดีโอทีเซอร์สั้นๆ ความยาวประมาณ 30 วินาทีนี้ ได้รับการเผยแพร่เป็นครั้งแรก จึงยังไม่ทราบรายละเอียดและข้อมูลอย่างชัดเจนนัก แต่ความอยากรู้อยากเห็นและความคาดหวังของแฟนๆทั่วโลกกำลังพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากได้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นงานใหญ่ในช่วงปลายปีของสาวๆ BLACKPINK และส่วนตัว BLACKPINK เองก็ได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งที่โดดเด่นในตลาดเพลงทั่วโลก ด้วยกิจกรรมที่หนักหน่วงในปีนี้ อาทิเช่น เพลง Sour Candy เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากับ Lady Gaga ดีว่าดังระดับโลก เพลง How You Like That ในเดือนมิถุนายน เพลง Ice Cream กับ Selena Gomez ในเดือนสิงหาคม และการเปิดตัว The Album ซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกหลังจากเดบิวต์มา 4 ปี ในเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งหลังจากที่แอดดูทีเซอร์สุดยิ่งใหญ่จบ เป็นไงคะ ขนลุกซู่เลยนะทุกคน เพราะบอกตามตรงเลยว่าทีเซอร์ปังมาก ดูยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้หลายคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เลยนะคะ ก็ได้มีการคาดเดากันไปนะ ว่ามันคือกิจกรรมอะไรกันแน่ บางคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ในช่วงปลายปีนี้หรือเปล่า แล้วก็บางคนเนี่ยก็บอกว่า แต่ถ้าลงเวลาแบบนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นเวลานัดปล่อยเพลงใหม่นะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ยังไงก็ทุกคนรอการประกาศรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากทาง YG กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตเดี๋ยวแอดจะนำมาทำคลิป แล้วก็เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ
How you like that?